สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอินเดอร์อีกแล้วค่ะ วันนี้จะไปดูคลิปสัมภาษณ์ของฟรีนและเบกกี้นะคะ จากช่องมายาทีวีนะคะ เป็นสัมภาษณ์ในพิธีบวงสรวงเนาะ
ของ Four Elements
ใช่จ้า ไปดูกันเลยจ้า
อ่าถูกต้อง
เรื่องจริงเหรอเราเปิดเรื่องแรกเลยเหรอ
ใช่นี่
ใช่ใช่ใครบอก
เราเราเปิดพร้อมกับ
เปิดเปิดพร้อมพี่ดินไม่ใช่เหรอเราก็เป็นเรื่องแรกด้วยกัน
บ้าน ใช่
อืม
สองเรา
แบบ
อืม
ตกใจหมด
เขาชอบใส่แหวนนิ้วชี้กันเนาะคู่เนี่ย
<laughs>
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเรา
อืม
หายจากการ ทำการแสดงไปนานพอสมควร ใช่เอ้ยหรือเราทำอยู่ทุกวัน
อืม อืม
ใช่ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นรอรอเลยว่าเดี๋ยว เวิร์กช็อปจะมีอะไรเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็ก็ก็พอได้อ่านอะไรนะทรีทเมนต์ไปแล้วค่ะก็
treatment
พอจะเข้าใจว่าตัวละครจะไปในทิศทางไหน
อืม
แต่ก็อยากเห็นว่าความ depth ของตัวละครเนี้ยมันจะไปถึงตรงไหนได้บ้างก็น่าจะได้ไปหาตรงนั้นที่เวิร์กช็อป
อืม
อ่าพี่ฟิว พี่
เขามองตากันบ่อยนะ
director ผู้กำกับ
อะไรวะ
ได้ยินว่า director
อ๋อ
director
ไม่แม่ คนหนูตื่นเช้าไง
เจ้อ่าเจ้าหญิงมูก็จะแบบลักษณะเป็นเจ้าหญิงคงมีความขี้เล่น
ค่ะเจ้าหญิงลูก
ซนๆคล้ายๆกับเบคแหละ
น้องพี่ก็เป็น
นี่พูดเกี่ยวกับ character เนาะ
ผู้หมวดลงเป็นแบบเป็น feel ตำรวจเป็นบริการของ
อืม
อ่าบูบู
เจ้าหญิงอีกทีหนึ่งใช่ก็จะมีความแบบ
บริการอีกหนึ่งเรื่อง
เขามีเสน่ห์ในตัวเขาเยอะมากเขาก็ชอบหว่านเสน่ห์
ช่วงนี้บอดี้การ์ดมาแรงนะ
<laughs> อืม
อะไรประมาณนั้นแต่ก็สุดท้ายเขาก็จะแบบเหมือนตกหลุมรัก
อืม
กันเองมั้งคะอะไรอย่างนั้นใช่
อืมเนี่ยทำไมต้องมองหน้าเรายิ้มเขิน
แล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าบอก
<laughs>
ๆของเบกกี้อ่ะ
กันเพราะว่ามันด้วยฐานันดรอะแบบเขา
อืม
อ่า
เป็นเจ้าหญิงเราเป็นแค่แบบ เออผู้หมวดอะไรอย่างนั้น
อ่า
feel feel นั้นค่ะ
เมื่อกี้เบคบอกว่าแบบ ตัวเจ้าหญิงนี่คือคล้ายกับตัวเรา
ครับ
เมื่อกี้หนูบอกว่าคล้ายกับตัวหนูเลย
ใช่ เจ้าหญิงก็จะมีความแบบ คล้ายๆเบคแหละในแบบท่าทางหรือ whatever ในแบบ ทำแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้ว่าลุกอะบางทีถ้านิ่งๆอะไรอย่างงี้เออแต่ว่ามันจะมีความแบบซนๆขี้เล่นขี้เล่นอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ
ค่ะของมีคล้าย
อืม
มีอะไรคล้ายบ้างมีอะไรคล้าย
คล้ายอยู่แล้วเราชอบบูชอบบู
<laughs>
ชอบบู
ใส่บู
ไม่ทำเลยด้วยซ้ำ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเราเป็นนักแสดงไงเราก็ต้องแบบทำในสิ่งที่เอ่อ
ใช่
character เขาเป็นแล้วก็ทำให้มัน
อืม
real real ที่สุดอะเท่าเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม
ก็ส่วนตัวชอบไหมชอบ้บู
ได
เอาใจช่วยพี่ฟรีนนะคะเรื่องเนี้ย
ชอบเหรอ ไม่ชอบเลยนะคะ
คนอาจจะอยากชอบดูเราเพราะว่า
ก็ใช่ ก็ใช่ก็ก็พยายามพยายามทำทำให้พี่ๆทุกคนแบบว่าได้ได้เสพอะไรแบบดีๆ
อืม
เท่าที่ทำได้ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไปฝึก
ไปฝึก
มีมีค่ะมีค่ะมีคิวแบบว่าไปซ้อมบูซ้อมจับปืนซ้อมอะไรอย่างนั้นใช่ก็มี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 เวิร์กช็อป
แล้วเราฟกช้ำอะไรบ้างไหมอะต้องแบบลงแรง
อืม
ไอ้ฟินคิดว่าเป็นเรื่องปกติในการเวิร์กช็อป
อืมใช่
บางครั้งบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้ปืนหรือว่าเราจะไปบูเราอาจจะเตะโต๊ะหรือเตะเตียงเป็นเรื่องปกติ
เออเราจะ ทำละ
ใช่ก็ช้ำแล้ว
แต่เมื่อกี้ก็คือสูงสักแล้ว
อ่าใช่
อืมอืมจริง
อืมเขาเป็นคนสูงตลอดเลยช่วงนี้
จริง
เรื่องที่แล้วปิ่นภักดิ์ก็แบบท่านหญิงอันนี้นะ
เอา เอาเอาเอา
ใช่ก็
ง่ายๆเลย
เออ ลองดูลองดูแต่ว่าก็จะมีความเป็น modern princess มากขึ้นแล้วก็ เขาจะเก่งในทุกๆทุกๆอย่างยิ่งภาษาเหมือนมันจะมีเขียนในทรีทเมนต์ว่าเก่งเรื่องภาษา
เน้นเวอร์
อืม
คิดว่าค่ะ
คิดว่า
ลองดูลองดูค่ะ
แล้วก็จะเข้าป่า
ชอบแต่ชอบเรื่องภาษาอยู่แล้วแบบยิ่งได้เรียนภาษาใหม่ๆอ่ะยิ่งยิ่ง love เลยค่ะ
อืม
อืม
อย่างนี้ต้องเสิร์ฟแต่ความจิ้นความฟินอะไรในเรื่องไหมที่อยู่
อืม
เราบริการ
ไม่เป็นตาม
มีไหม
หนูเท่าที่หนูเห็นในทรีทเมนต์นะ
ทรีทเมนต์ของเราเนี่ย
คือหกล้มคลุกคลานกันเลยทีเดียวหมายถึงว่าเขาเดี๋ยวเขาจะไปบอกไปนู่นไปนี่เหมือนพาเจ้าหญิงหนีอ่ะหนูว่า
อืม ใช่
ไม่รู้ว่าจะได้
แอบแอบ spoil อะคะเนี่ย
ไม่ไม่ทราบเลย เดี๋ยวก็รอดูรอดูว่าเขาจะโรแมนติกกันตอนไหน
อ่า ใช่
แสดงว่าฟิลต้องไม่ธรรมดาเออเพราะว่าน่าจะไปหลายที่
อืมดีมากค่ะนักข่าว
จากที่ดูในทรีทเมนต์
ก็จะเป็นการวิ่งหนีจริงแหละแล้วก็แบบมีการช่วยอะไรเงี้ยก็ก็ไม่รู้ว่าในณตอนนั้นจะดีไซน์ซีนนั้นอะไรเงี้ยออกมาเป็นยังไง
ก็ให้ให้ให้เขาปล่อยตามความรู้สึกแหละตอนนั้นตัวละครว่ายังไง
ใช่
แต่แฟนๆดูชอบภาพฟิล์มเท่นะ
อืม
เนาะ
เพราะเพราะเวลาเราแต่งใส่ส้นสูงสวยแค่ไหนเขาก็จะบอกว่าฟิล์มหล่อ
ครับผม
สงสารเขาเหมือนกันนะ
จริง
ได้ได้เลยค่ะเอาเอาที่แฟนๆมีความ
เขาอยากสวยบ้างเนาะ
จริง
สุขก็อยากอยากให้สวยให้เท่ให้อะไรก็ ทำได้หมดเลยค่ะ ชีเราทำไมฟรีแฟนๆแซวว่าแบบฟรีหล่อมาก
สงสารเขาเหมือนกันนะ
หล่อ
บางครั้ง
แม้จะใส่กระโปรงก็ยังหล่ออยู่
ถ้าสมมติว่าเราใส่ชุดเดรสเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบคือสวยมาเลย
อืม
ก็จะแอบมองตัวเองนิดนึงว่าอ่าใส่กระโปรงเอามันเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใช่บางทีไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรในตัวหนูเหมือนกันแต่ก็เอออยากให้เป็นอะไรก็ได้เลยค่ะ
อืม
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 ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้ว
บัวพูดข้าวอีกแล้วนะ
ครับ
กันเราก็เป็นเรื่องแรกๆเลยในการเปิดกล้องก็หวังว่าจะ
ดีมากเลยอ่ะ
support แล้วก็อยู่ข้างๆกันในทุกๆวันค่ะ
ใช
น่าจะเหนื่อยเลยทีเดียว
่ จริงรู้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นที่คาดหวังของทั้งแฟนๆแล้วก็แฟนๆนิยายด้วยก็
ใหญ่ ใช่
อืม
เต็มที่ใช้คำว่าเต็มที่แล้วกันจะทำเต็มที่ที่สุดที่ทำได้
อืม ค่ะถูก
อืม
ส่งกำลังใจนะคะ
ดี
ค่ะ น่ารักเหมือนเดิมเลยแฟนๆสนุกมากจริงๆคือทุกๆทุกๆที่ที่เราไปก็แฟนๆจะต้อนรับอย่างดีแล้วก็อบอุ่นมากเลย่
อบอุ่นค่ะสนุกมาก ใช ใช่ค่ะ
เรามีการวาดลงวาดรูปอะไร
อะไรด้วย
วาดรูป
drawing class
ใช่ มันเป็นเกมใช่ไหมแม่
เออ
<laughs>
เท้าจริงเท้าจริง
เออ
เออใช่สิเป็นเกมอ่ะ
<laughs> มีการมาถามนัก
ใช่แล้ว
เออ
ข่าวด้วยนะเดี๋ยว
ใช่ ที่จะปิดตาแล้วก็วาด
เออ
ใช
รูปใช่ไหมคะ
่
คุณดูได้ยังคุณยังไม่ได้ดู
ครับพี่น่ารักมากเลย
<laughs>
ดีมากเลยนะคะ
สนุกดีค่ะ
สนุกค่ะ
บรรยากาศเป็นไงนะแฟนๆให้การต้อนรับ
แฟนๆน่ารักมากคือเหมือน เราไม่ได้เห็นแฟนๆมามารอรับหน้าหอนานแล้วที่
อืม
ไทเปก็เป็น
วันนั้นคือตกใจเลยแหละตอนที่ลงจากรถแล้วแบบ
ใช่แบบ
<laughs>
ว้าวทำไมคนเยอะจัง
อืม
แล้วแล้วสภาพคือ
เยอะจริง
เยอะมาก
สภาพคือพวกหนูเพิ่งตื่นอะแล้วแบบ
<laughs>
อ๋อเหมือนรับแดดยามเช้าตรงนั้นพร้อมกับทุกคนใช่แบบ morning ค่ะน่ารักมาก
morning morning ค่ะ
อ่าแล้วพี่เขาขออัปเดตคดีที่เราดู
อ๋อ ค่ะ หมายถึงว่าตอนตอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ใช่
เหมือนเขาจะแถลงการไปไปเรียบร้อยแล้วว่าเหมือนไปเออเขาเรียกว่าอะไรจับกุมเหรอคะไม่ถึงจับกุมแต่ก็คือเหมือนจับได้แล้วว่าว่าว่าเป็นใครอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะแล้วก็เหมือน
ช่วงที่ออกประกาศมาใช่ไหม
ได้ยินมาว่า
อืม
เสียค่าปรับอะไรอย่างนั้นไปแล้วก็
แล้วก็ปล่อยตัว
แล้วก็ปล่อยตัวใช่ค่ะ
อืม
กังวลไหมอะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามันจะกลับมาเขาก็สามารถที่จะกลับมาอีกได้
เออว่าเขาจะแบบ จะกลับมามีอีกอะไรอย่างเงี้ยไหม
หมายถึงว่า คือหนูไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้แต่ว่าหนูหนูหนูโฟกัสแค่ตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงควบคุมตัวเองได้ก็ก็ก็พอแล้ว
เบกดูง่วงง่วง
อืม
ค่ะตรงนั้นมัน out of control ของของของการการเป็นหนูเกินไปเลยไปแล้วใช่แต่ถามว่า
แต่แบบ ก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกันเนาะ
ถามว่า ค่ะ
อืม
มีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนจะมีมีอยู่แล้วแล้วก็มีเพิ่มมาตรการขึ้นขึ้นอีกใช่ค่ะก็
อืม
มีมีเพิ่มมีเพิ่มจากที่เห็น หลังจากนั้นฟรีนก็มีงานแล้วก็มีมีการเพิ่มมาอีกใช่
อืม
ที่เราต้องมีที่ที่มันรุนแรงมาก
จริงๆหนูก็ปกตินะพยายามแบบว่าเล่นกับแฟนคลับหรือว่า contact อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่อันนั้นวันนั้นมันมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่ได้
เบคก็คือเป็นห่วงนะเอาดี
อืม
คิดว่ามันจะเกิด ใช่แล้วตอนนั้นมันก็
จะแบบมันมันประชิดเกินเนาะแล้วแบบ
หนูโฟกัสอะไรไม่ได้
อืม
กาด
เลยนอกจากเฮ้ยเราต้องร้องเพลงใหม่
กาดไม่ได้จับเลยนะตรงนั้นอะ
ที่เราไม่เคยร้องมาก่อนแล้วก็ท่ามีท่าเต้นด้วยตอนนั้นก็คือต้องแบบ
อืม
the show must go แล้วอะว่าแบบไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงแต่ต้องขึ้นเวทีแล้วเราเอาเราทำงานก่อน
อืม อืมอืม
อืม
แล้วก็
อืม
ไม่ไม่
ความเป็นสปิริตอะ
อืม
พอจบงานก็มามาคุยกับตัวเองว่าแบบ แล้วเรารู้สึกอะไรบ้างตอนนี้ก็ฮิวฮิวตัวเองค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังมี ความ
เราแรงอะไรอย่างเงี้ย
แฟนหรืออะไรระแวงอะไรตรงไหนเวลาเป็นเออ
มันก็มีบ้างแม่แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็พยายามพยายามปกติให้มากที่สุดเพราะว่าแฟนๆก็รอรอเจอเราเราก็รอเจอเขาเราก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยเราโฟกัสตรงนั้นดีกว่าใช่
ตอนนี้ฮิวใจตัวเองยังไงช่วงที่ผ่าน
ถ้าช่วงที่ผ่านมาก็คงคุยกับตัวเองว่าแบบหมายถึงว่าเรายอมรับความรู้สึกตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนว่าเรารู้สึกอะไรเรา
อืม
control อะไรได้บ้างเราเปลี่ยนแปลงอะไรในใน mindset ของเราได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่มัน control ไม่ได้ถึงก็จะไม่ ไม่ control มันเลยใช่
อืม
อืม
ว่าเขาชิดตัวใกล้
มัน เราเรากลัวมากเลย
ก็ใช่เขาจับแล้วเขาก็แบบหนูจำได้เลยหน้าเขาอยู่ประมาณเนี้ยใช่แล้ว
อืม
ไกลเกิน
ก็แบบ
จริง
หน้าแล้วหนูก็ โอ้
อืม
งงใช่แต่ว่า
เออ
ใครวะอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อะไรวะ
ใช่ใช่น้องพี่พี่หายไป
แกเป็นใครไง
อืม
แวบนึงเลยว่าแบบ
ใช่เหมือนแบบ ช็อกอะ
ใช่เกิดเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้อะไรเงี้ย shocking right now เลยค่ะ
แต่ดีนะถ้าถ้าถ้าแบบเขาพกอาวุธมาอะไรเงี้ยเนาะไม่อยากจะคิดเลยเนาะเพราะว่ามันใกล้ขนาดนั้นอะ
อืมอืม
ไม่ถึงขนาดนั้นแม่แต่แค่แบบเราเป็นกังวลว่าในอนาคตอะเขาจะหมายถึงว่ามันไม่ควรเกิดเหตุการณ์นี้กับกับใครทั้งนั้นกับกับศิลปินหรือ
อืม
ใช่ใช่
ว่ากับใครทั้งนั้นคือถ้ายังโชคดีที่แบบไม่ได้เกิดอะไรที่บาดเจ็บหรือร้ายแรงอะไรขนาดนั้นถ้า
ดีนะที่
อืม
สมมติว่ามีอาวุธหรือมีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ใช่
อืม
หนักเลยอะ
ใช่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อย่างตัวเด็กก็เป็นห่วงเหมือนกันนะในวันนั้นที่เกิดเรื่องขึ้น
อืม ใช่
ซึ่งตอนนั้นตอนนั้นเราก็คุยกันอะเลยว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
โอ้มันมันเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอะแล้วมัน uncontrol
เร็วมากเร็วมากจริงค่ะใช่
มากๆจริงๆอะ
อืม
ช่วงนี้เราส่งตัวไปตั้งแต่เรียน
เราไปเรียนเลย
แต่เราก็ทำทำอย่างนั้นได้เลย
อืม
ไม่ได้ เราเราเราเออ เออ
เออสัญชาตญาณหรือว่ามัน
อ๋อ
แต่อ๋อเราเรา
เออ
self self defense ไง self defense
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
defense เหรอ
เอาไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่สนับสนุนความรุนแรง
ได้ไงไม่หรอกสนับสนุนความรุนแรงไม่ได้
เอา
ตัวเอง safety ตัวเอง
อืม
เออ
ใช่
ทำได้
ไม่ได้ป้องกันตัว
เออป้องกันตัว
โอเคได้ได้เลยค่ะ
อืม
ใจชิ้นน่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเดี๋ยวจะมีอีก
จะไม่ไปไหม ก็ยัง
ไม่ไม่บอก พูดไม่ได้เลยสิ
อีกแล้ว
อืม
แน่นอน
ก็ก็ให้เราติดตามกันน
เดี๋ยวรอติดตาม
เป็นความลับอีกแล้ว
ะ
เป็นความลับ
หวัง หวัง ได้หรือเปล่า
ไม่รู้ โอ้ย
ไอ้
แม่
ไม่ใช่
รู้สึกเหมือนโดนยิงหลัง
สื่อสู่
ครับ อ๋อจริงๆต้องขอบคุณ
อืม
แฟนๆเลยแหละ ถ้าไม่มีเขาก็คือไม่มีไม่มีสิ่งนี้หรอกเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ อะไรที่น่ารักมากๆเลยนะของแฟนๆเวลาแบบไป ไปงานใดๆหรือยิ่งไป fashion week ต่างประเทศอะไรเงี้ยทุกคนจะตั้งใจที่จะแบบโอเคเล่นเทรนด์เล่นแท็ก ลงรูปอะไรเงี้ยซึ่งพอเรามานั่งดูจริงๆอ่ะมันเยอะมากๆเลยนะในแบบ
อืม
โอเคหนึ่งวันที่ทุกคนลงอ่ะ
เยอะจริง
จริง
คือคือมันก็เป็นทีมเวิร์คของเราแหละคือแบบทั้งเราทั้งทีมทั้ง
ทุก ทุกคนสู้มาก
อืม
แฟนๆทุกๆคนนะก็แบบ ไปแล้วอยากให้มันใช้ที่สุดเลยแหละอืมก็รู้สึกว่าทุกคนเก่งมากแล้วแบบ proud of us สุดๆเลยค่ะ
เย่
โอเคขอบคุณ
จบแล้ว
จบแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ
โอเคค่ะ
อื ม
คลิปจากมายาทีวีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็
ดีดีดี
มีดราม่านิดนึงเนาะที่พูดกับเรื่องดราม่า
ฮะ อ๋อเออเออใช่
ถ้าแบบมีอาวุธอะไรอย่างงี้เข้ามาเนาะก็น่ากลัวอยู่นะ
อืม จริง
ก็ เขาหลังจากนั้นเขาคือเพิ่มการ์ดเลยเนาะ
เออเพิ่มเยอะมากเลยพอมาอีกงานหนึ่งอะเราจำได้
อืมแต่อันนี้ยังแบบ คือน่ากลัวแล้วนะแล้วถ้าแบบโดนตามไปถึงบ้านเนี่ยอันนั้นน่ากลัวกว่าอีกเนาะ
จริง
อย่างของลิซ่าใช่ไหมที่มีอยู่ช่วงหนึ่งปะ
อืม
อะไรอย่างนั้นอะ ก็คือไม่ไหวอะ
ไม่ไหว จริงๆเออ
พอเริ่มดังอะเนาะคนแบบมันก็จะมีคนแปลกๆเข้ามาแหละอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ซีรีส์ใหม่ ที่กำลังจะเริ่มถ่าย
ใช่ เดี๋ยวก็จะ fitting แล้ว
เดี๋ยวรอดู live fitting กันนะคะ
เออ
ว่าเป็นยังไง
ใช่
โอเคค่ะ
<laughs>
ฝากช่อง Inder นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Inder ของพวกเราด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ